เรียกว่าก่อนหน้านี้ถูกโจมตีหนักตั้งแต่ยังไม่ฉายสำหรับนักแสดงหนุ่มเอมสรรเพชญ์ลูกชายดูสัญญาคุณากรที่ได้รับบทนำพากย์เสียง Superman สองพันยี่สิบห้า ในเวอร์ชันภาษาไทย จนทำเอาค่าย Warner Brothers ประเทศไทยล่อนจดหมายชี้แจงขั้นตอนในการเลือกเอมมาพากย์เสียง ยืนยันว่าทั้งโทนเสียงการสื่อสารรวมถึงคาแรคเตอร์ของเจ้าตัวเหมาะสม ต่อมาทางด้านเอมนะคะ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นนี้ว่า เจ้าตัวเข้าไป cast ตามขั้นตอนทุกอย่างที่รับงานนี้ เพราะตนรักตัวละคร Superman เป็นแฟนคลับตั้งแต่เด็ก ทางด้านดราม่าเชื่อตลอดว่าทุกคนมีความคิดเห็นของตัวเอง และสามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเองได้ แต่ให้ความคิดเห็นเหล่านั้นไม่ทำร้ายคนอื่น เท่านั้นก็พอ ล่าสุดมีดราม่าฉ่ำอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ภาพยนตร์ Superman สองพันยี่สิบห้า ออกฉาย ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยแฟนหนังเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าเสียงพากย์ฟังไม่รู้เรื่อง ปล่อยออกมาได้ยังไง ไม่มีศักยภาพ ไม่ควรพากย์เสียง ควรไปแสดงอย่างเดียว จนลามเข้าไปคอมเมนต์ด่าในอินสตาแกรมของหนุ่มเอม งานนี้ทำเอาชาวเน็ตบางส่วนมองว่ามันล้ำพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไป ซึ่งบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอาทิ ครั้งแรกของเขาควรให้โอกาสเขา ไม่ใช่ไปกดดันโจมตีต่อว่าเขาคนไทย เอาจริงๆผมว่ามันมากเกินไปนะ ถึงขนาดเข้าไปต่อว่าในอินสตาแกรมน้องเขาขนาดนั้น พากย์ห่วยอะใช่ แต่ก็ไม่น่าจะไปคุกคามอะไรเขาขนาดนั้น ไม่ชอบก็แค่ผ่าน และคนที่ควรโดนด่ามากที่สุดคือคนที่เอาน้องเขามาพากย์ โอกาสมาใครก็อยากคว้ารับ จะต่อว่าก็ควรเอาแต่พอดี และอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ